ใครที่ชอบกินมะม่วงแช่อิ่มไม่ควรพลาดสูตรนี้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นสูตรที่เร่งด่วนไม่ต้องมาดองมะม่วงเป็นครึ่งครึ่งเดือนแล้วตัวเอง เราใช้เวลา ดองมะม่วงแค่หกชั่วโมง วันนี้กุ้งใช้มะม่วงแก้วขมิ้นนะตัวเองต้องการเนื้อมะม่วงอะค่ะสองกิโลกรัม เราปอกล้างทำความสะอาดแล้วก็แช่ไปน้ำเกลือก่อนนะคะ มะม่วงของเราจะได้ไม่ดำนะคะ และทีนี้มาหั่นชิ้นตามต้องการเลยนะคะ แล้วทีนี้เรามาทำส่วนของน้ำปูนใสและน้ำเกลือไว้ดองมะม่วงกันใช้เกลือนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม น้ำปูนใส หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตร คนให้เกลือละลาย แล้วเอามะม่วงที่ที่ได้ทั้งหมดนะคะ แช่ลงไปเลย แล้วหาอะไรหนักๆมาปิดไว้ให้เนื้อมะม่วงเขาจมในน้ำเกลือของเรานะคะ แช่ไว้หกชั่วโมง ระหว่างเรารอมะม่วงนะคะ เรามาทำส่วนของน้ำเชื่อมก่อน ใช้น้ำตาลทราย หนึ่งกิโลกรัม เกลือ หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำเปล่า หนึ่งพัน มิลลิลิตร ไปตั้งไฟกวนจนกระทั่งเขาเดือด แล้วก็น้ำเชื่อมเป็นลักษณะใสๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ปิดเตาพักไว้ให้น้ำเชื่อมเย็นสนิทระหว่างรอมะม่วง ทีนี้พอมะม่วงครบเวลา หกชั่วโมงแล้วนะคะ เอาไปล้างทำความสะอาดหลายๆน้ำเลยนะคะ เอาไปล้างน้ำเปล่านี่แหละค่ะ แล้วเราก็ พักให้สะเด็ดน้ำนะคะ เก็บใส่ภาชนะได้เลย และเอาน้ำเชื่อมที่เย็นสนิทนะคะ มาแช่ไว้ปิดฝาไว้แช่ตู้เย็นไว้หนึ่งคืนนะคะ พอครบหนึ่งคืนปุ๊บตอนเช้าเราลองมาชิมกันตัวเอง รสชาติคือขอบอกว่ากรอบเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ อร่อยลงตัวจิ้มกับพริกเกลือยิ่งลงตัวเข้าไปใหญ่เลยลองทำกันดูนะคะ ง่ายมากๆ อร่อยกรอบทำขายได้เลยนะตัวเองกุ้งว่ามันย่นระยะเวลาได้ดีทีเดียวเลยค่ะ อร่อยด้วยกรอบด้วย